สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย ข่าวเราดังที่ทุกคน love พร้อมเสิร์ฟถึงบ้านกันแล้ว งั้นเราไปกดไลค์ให้กับข่าวช่วงแรกกันค่ะ
กาละแมและพลอย เฌอมาลย์ได้จูงมือกันมาเคลียร์ประเด็นที่หลายคนจับตามองว่าทั้งคู่เกิดอาการไม่กินเส้นกัน โดยเหตุเกิดที่อีเวนต์งานหนึ่งที่สาวแม่เป็นพิธีกร ได้ถามสาวพลอยว่าถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทจะเอาไปทำอะไร พอถามจบปุ๊บ สาวแม่ก็พูดต่อว่าให้นำเงินไปจ่ายภาษีก่อนไหม ด้านสาวพลอยเองก็สวนกลับทันควันว่าจะเอาไปผ่าหมาออกจากปาก ซึ่งทั้งคู่บอกว่าเป็นการแซวกันเล่นๆค่ะ
มันไม่มีอะไรเลย เรากับพลอยรู้จักกันดีอะไรอย่างเงี้ยสนิทกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาแซวกันเนี่ย ถ้าคนไม่สนิทกันจะไม่กล้าแซวกัน มันขำๆอ่ะ
ใช่พี่แม่
มันหนุกๆอ่ะ
พี่แม่บอกพลอยก่อนที่จะถามด้วยว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะถามคำถามนี้นะพลอยอ๋อเออเออพี่แม่ถามแบบเออเหมือนแบบแย่ๆแล้วเล่นอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยเล่นมุกว่ากัดตัวเองเดี๋ยวได้หนึ่งล้านเดี๋ยวหนูเอาตังค์ไปผ่าตัดหมาจะปากครับพี่อะไรเงี้ยคือแบบขำๆไม่มีเจตนาอะไรเลยค่ะ
มีภาพถ่ายของหนุ่มเวียกับสาวประเภทสองนางหนึ่งออกมาแบบแนบสนิทชิดใกล้ซะด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช้ำรักจากสาวแคทหรือเปล่า เวียเลยเบนเข็มไปชอบสาวประเภทสอง ในขณะที่กับแคทเองหนุ่มเวียก็ยังไม่ได้เลิกคุยแบบเด็ดขาด
ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ เจอกันแบบ ตามที่สาธารณะ แล้วก็แบบอาจจะแบบมาขอถ่ายรูปแบบรู้ว่าเป็นเราอะไรเงี้ยคงอาจจะเหมือนกับว่า หลุดจาก Facebook หรือเปล่ามากกว่า
ค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดน้องแคทมาให้อะไรเขาหรือเปล่าคะ
รู้ว่าเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ไม่ได้แบบมีไปกินข้าวหรือว่า มีของขวัญไม่มีครับไม่มีก็ติดต่อบ้างแต่ว่า ก็เหมือนเดิมอ่ะก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนเวลาคุยก็คุยปกติเพราะว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรนี่เนาะเราคุยเป็นพี่น้องก็คุยเป็นพี่น้องดีกว่าครับ
หลังจากที่ฝ่ายวิลลี่แม็กอินทอชได้มาออกแถลงข่าวถึงกรณีปลดเปิ้ลนาครออกจากพิธีกรรายการสาระแนแบบฟ้าผ่า โดยสาเหตุหลักเกิดจากที่เปิ้ลไปเปิดบริษัทผลิตงานที่ทับลายกับบริษัทลักหกหกหก ล่าสุดเมื่อวานนี้เปิ้ลนาครก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ กลางงานแถลงข่าวหนังสุขคู่กู้โลกมาว่า
จะบอกให้ก่อนว่าบริษัทที่พี่เปิ้ลเปิดใหม่ไม่ใช่เป็นบริษัทผลิตภาพยนตร์นะฮะ เป็นบริษัทที่รับงานสานฝันทุกอย่างของพี่เปิ้ล อันนี้คือหลังจากถอนหุ้นไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเออมันไม่ใช่ว่าเราเราเปิดบริษัทหนังมาแล้วไปค่อมกับ บริษัทลักฟิล์มที่มีอยู่ สิ่งที่เขาบอกมานะฮะว่าให้ให้เลิกจากพิธีกรเนี่ย เราก็เข้าใจนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา เสียใจมันคือตั้งตัวไม่ทันแค่นั้นเองว่าเฮ้ยเรายังไม่ทันได้ลาน้องๆเลยเฮ้ยถ้าเกิดเรารู้ก่อนเราจะ อย่างน้อยเนี่ยเทปสุดท้ายเราจะได้ จะได้ถือ ดอกไม้หรืออะไรธูปเทียนหรืออะไรไหว้ กราบลาคนดูที่เป็นแฟนสาระแน พอหลังจากที่บิลลี่บอก เราขึ้นรถปุ๊บเรา คิดอะไรไม่ออกมันก็มันก็ร้องไห้โฮออกมาแค่นั้นเองในเรื่องส่วนตัวก็ ก็ มันอยู่ห่างกันแล้วน่ะ ไม่รู้จะจะคุยเรื่องอะไรกันนะฮะ
หลังจากตะลุยถ่ายทำกันมานานกว่า หก เดือน ทีมงานและนักแสดงละครตะวันทอแสงก็ได้เวลาลันลา เมื่อบอสนิดอรพันธ์วัชรพลเป็นแม่งานจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองปิดกล้องให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโดม สาวใหม่ สาวหยก หนุ่มบิ๊ก หนุ่มแก๊ป และน้องมิ้งดาวกระจายได้สนุกสนานกันเต็มที่ แล้วยังมีเค้กจากวิกหมอชิตส่งมาให้ได้ชิมกันอีก งานนี้หนุ่มโดมโชว์ร้องเพลงแสงของหัวใจให้ได้ฟังกันแบบสดๆอีกด้วยด้านหนุ่มบิ๊กกับหนุ่มแก๊ปก็ขอโชว์เพลงใจนักเลง ส่วนที่ทำให้ทุกคนหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งก็คือ กระแสละครในอินเทอร์เน็ตแรงเวอร์หลังออกอากาศไปแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะก็ เราก็เตรียมใจเวลาเล่นรีเมคก็อาจจะมีเปรียบเทียบบ้างค่ะแล้วแต่ว่าพอทุกคน ชอบในเวอร์ชันนี้แล้วก็แบบว่ารู้สึกสนุกกับเราแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ในพันนี้ก็ยังชมชมพี่โดมมันยาวเหยียดหล่อมากโดยเฉพาะเรื่องความหล่อเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจจริงก็จะพยายามรักษา ความหล่ออย่างที่ทุกคนว่าไว้ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
ผมยังหลงพี่โดมเลยจริงๆผมดูไปผมยังยิ้มไปเลย
ยิ้มใช่ไหม
เออ
แต่ feedback โดยรวมสำหรับเราก็ถือว่าโอเค
ก็โอเคครับก็โอเค
คือไปไปกินข้าวแล้วก็คือคุณคุณป้าบอกว่าเนี่ยใช่ ใช่คนที่เล่นละครเมื่อคืนไหมเอออ๋อใช่ใช่โอ้ หุ่นแซ่บมากเลย เออ
และถึงแม้ว่าหนุ่มโดมจะไม่ได้มาให้กำลังใจสาวกัจจังในงานเปิดตัวหนัง Fighting Fish ที่กัจจังรับบทเป็นนางเอกประกบกับหนุ่มเจเจจักริดแต่ก็ส่งใจไปพร้อมกับดอกไม้ช่อโตทำเอาสาวกัจจังยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวและเจ้าตัวเป็นคนบอกโดมเองว่าไม่ต้องมา
ค่ะก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวคนวุ่น ค่ะ
ก็คือเป็นช่อดอกไม้มาให้แทน
ใช่แต่ว่าเขาก็มีงานด้วยแหละก็ไม่อยากให้เขาแบบรีบมา
ค่ะ
อ่ะให้ไปพักดื่มน้ำกันก่อนเดี๋ยวกลับมาดูข่าวกันต่อนะคะ